แปด บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาปาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเนมิกทายเยตัตละโค ภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัปปจิเตนะนะเวเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนะลิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตถกิละมะทานุโยโคทุกโขอนะลิโย อนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนะละภะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภาภวิกานันทิราคะสหคตาตัตละตัตตาพินันทินีเสยยะทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอะเสสะวิลาคะนิโรโทจาโคปตินิสักโคมุติอนาลโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญัญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังวาทสากาลังยถาภูตังพญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมนาพามนิยาปชายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมา สัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยโต จะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติ ปริวัตตัง วาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิอะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทธมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอมิสมินจะปะนะเวยากาลนัสมิงพะพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญัสสะวิรชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาพาราณสิยังอิสิปติเนมิกทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสะมะเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิต วสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาพาราณสิยังอิสิปติเนมิกทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสะมะเนนะวาพรัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะชเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธอัปปุคคัจฉิอะยัญจะทสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวัตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายัสสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ